ถ่ายน้ำมันคอมนะคะ
บอกว่า ขี่เข้ามาแล้วเอาแบบว่า
ตัวชุดคลัตช์โยกได้นะคะ
เข้ามาก็จะเห็น ป้ายร้านอยู่แล้วครับ
ถอดออกมาเรียบร้อยนะคะคอมแอร์รถซีวิกนะคะ
เลี้ยวซ้ายเข้ามาในซอยครับ 400 เมตรร้านอยู่ซ้ายมือครับ
เดี๋ยวเราจะเช็คตัวลูกปืนหน้าคลัตช์นะคะ
อะไรอย่างนะครับสีแดงๆตรงไหนเลย
ตัวลูกปืนมีเสียงดังนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองโยกคอคอมดูนะคะ
เข้ามาในซอย 400เมตรครับร้านอยู่ซ้ายมือครับ ขี่เข้ามาแล้วเอาแบบว่า
ตัวชุดคลัตช์โยกได้นะคะ
เข้ามาก็จะเห็น ป้ายร้านอยู่แล้วครับทางซ้ายมือ
เดี๋ยวเราจะถอดตัวคลัตช์ออกมานะคะ แล้วก็เช็คดูคอคอมอีกทีนะคะ ให้แน่ใจนะคะ
ออกมาแล้วนะคะ คอมแอร์ของรถ Mazda 3 นะคะ
เรื่องเลยนะ
คอมแอร์ของรถ Honda City นะคะ
ตรวจปกติแล้วใช่ไหมสถานะตอนนี้สถานะมันเรียบร้อยหมดแล้วยังใช่ไหม
จะเห็นเลยนะคะว่าตัวหมุดตรงนี้นะคะ ก็จะเสมอกับแผ่นหน้าแล้วนะคะ
สภาพคอยคลัตช์นะคะ ไหม้นะคะ
คลิป ที่มือแตงโมจับหุ้นขึ้นมาแล้ว
ถ่ายน้ำมันคอมนะคะ
บอกว่า
สีน้ำมันคอมที่ออกมานะคะ เหลืองนะคะ
อะไรเหรอ โอ้ได้ผิดตัวเหี้ย
ดูสภาพปลอกคอคอมนะคะ มีรอยไหม้ติดนะคะ
มาลามาดา
คอคอมสึกนะคะ เดี๋ยวเราต้องได้ฝังปลอกคอคอมเพิ่มนะคะ
ตรงนี้ออกมาล่ะ
เนี่ยนะคะ คอคอมสึกนะคะ ก็เลยทำให้เวลาชุดคลัตช์ทำงานนะคะ มันจะดูแกว่งๆนะคะ
หรือก็พี่
ชุดคลัตช์ของรถนิสสันสตราด้านะคะ
หูจักเยอะอะหูนะมาหันละพี่แบบ เดี๋ยวก็ปิ้งมาล้าง
ออกมาแล้วนะคะ คอมแอร์ของรถ Honda City นะคะ
อย่าไปซิกหัว เร็ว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 
ออกมาเรียบร้อยนะคะ ตัวคอมแอร์รถ Honda นะคะ ช่างจัดการถอดแผ่นหน้าออกมานะคะ เจอปัญหาก็คือคอคอมนะคะ สึกหรอนะคะ ตัวชุดคลัตช์นะคะ หรือว่าตัวมูเล่นะคะ ดิ้นได้นะคะ เดี๋ยวเราจะจัดการถอดตัว มูเล่ตัวคอยคลัตช์ออกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวส่งลงกลึงเพื่อฝังปลอกคอคอมด้านในใหม่นะคะ
เร็วเร็ว
ช่างจัดการถอดตัวชุดคลัตช์ออกไว้หมดเรียบร้อยนะคะ ดูสภาพคอคอมนะคะ ไม่ไหวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดการส่งลงกลึงนะคะ เพื่อฝังปลอกคอคอมใหม่ค่ะ
ออกมาแล้วนะคะ คอมแอร์ของรถ Honda Civic นะคะ